ตัดริบบิ้นจัดงาน Grand Opening เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับบริษัท JIFU ประเทศไทย ธุรกิจเครือข่ายจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อยึดหัวหาดตลาดเมืองไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาได้จัดงานเปิดตัวสำนักงานใหญ่ประจำประเทศไทย ณ อาคารเดอะไนน์ชั้น 23 โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ไคลคอปแลน CEO และคุณไซมอนลิม ผู้จัดการภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเป็นประธานตัดริบบิ้น เปิดสำนักงานใหญ่อย่างเป็นทางการ พร้อมยังให้การต้อนรับนักธุรกิจเครือข่ายระดับตำนานของเมืองไทย อย่างคุณธเนศวงศา คุณกบอนุสราจันทรังสี คุณจิรัตน์กุลทรัพย์มงคล และคุณไอราวันปาโจโก โดยมีผู้นำนักธุรกิจทั้งจากประเทศไทยและต่างประเทศ อาทิอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยสำหรับ JIFU International เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเครือข่ายที่มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2024 ที่ผ่านมาเปิดดำเนินธุรกิจไปแล้วกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ซึ่งในปี 2025 นี้ JIFU ให้ความสำคัญในการขยายตลาดมายังภูมิภาคอาเซียน เช่น ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ โดยบริษัทแม่จากประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมจะผลักดันให้ประเทศไทย เป็นฐานตลาดเครือข่ายให้เติบโตก้าวไปสู่ระดับโลก
ค่ะ สวัสดีค่ะ กบอนุสราจันทรังสีนะคะ ตอนนี้กบกับพี่ธเนศยืนอยู่ที่บริษัท JIFU นะคะ
ครับ JIFU อยู่ชั้นที่ 23 ตึกเดอะไนน์หลังเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับครับ วันนี้วันที่ 8 มีนานะ Grand Opening JIFU ประเทศไทยนะครับครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่บริษัท JIFU ได้มาลงทุนในเมืองไทยที่จะขยายไปในเอเชีย JIFU เปิดขึ้นมาได้ 5 ปีนะ เติบโตในยุโรปและอเมริกา ปัจจุบันนี้ยอดขายอันดับหนึ่งอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ปี 2023 เนี่ย JIFU มียอดขายเติบโต 500%ในอเมริกา มีผู้นำที่เข้ามาทำแล้วประสบความสำเร็จติด Business for Home นะ อันดับโลกเนี่ย ตอนนี้เกือบ 20 ท่านนะ เป้าหมายผมก็ต้องการให้คนไทยนะครับ ติด Business for Home มีรายได้หลักล้านต่อเดือนเนี่ย100 คนภายใน 3 ปีนี้ครับ
ค่ะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ เราอยู่ที่ตึกเดอะไนน์หลังเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ชั้น 23 ค่ะ
เขาบอกว่าไม่มีเพื่อนไม่เป็นไร ไม่มีภรรยาก็ไม่เป็นไร ไม่มีสามีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ หาเงินได้ที่ JIFU ครับ
สวัสดีครับผมจิรัตน์กุลทรัพย์มงคลนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดออฟฟิศเป็นทางการนะครับ JIFU ประเทศไทยครับทุกท่านครับ JIFU เราพร้อมแล้วนะครับ ในการที่จะเปิดตัวในการดำเนินธุรกิจ แล้ว JIFU เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เป็นธุรกิจกับไลฟ์สไตล์ครับที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น วันนี้เนี่ย JIFU ได้พิสูจน์กฎแรกนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่พร้อมที่จะลงทุนหลายบริษัทครับที่ยังไม่พร้อมแต่เราพร้อมครับ เราเปิดตัวออฟฟิศแล้วนะครับ ที่อาคารอยู่ใจกลางเมืองเดินทางอย่างสะดวกนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจาก CEO นะครับบินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาในการเปิดตัวออฟฟิศนะครับ ในประเทศไทยเราพร้อมนะครับ ถ้าท่านใดนะครับมองหาโอกาส JIFU เป็นโอกาสเดียวนะครับที่ท่านควรที่จะตัดสินใจตอนนี้ เท่านั้นยังไม่พอครับ JIFU เรายังพร้อมนะครับในการเปิดสาขาในทั่วเอเชียแปซิฟิกจากประเทศไทยตอนนี้นะครับเราจะเปิดตัวประเทศต่อไปคือมาเลเซีย จากมาเลเซียนะครับเราก็จะไปที่อินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์เวียดนาม แล้วเราจะเปิดพร้อมกันภายในปีนี้นะครับทั่วเอเชียแปซิฟิกและนี่คือ JIFU ประเทศไทยครับเราพบกันครับขอบคุณครับ
Yeah, 2024 was our greatest year ever, and we had the most sales and most revenue and most growth that we've ever experienced during 2024.
ปีที่แล้วเป็นปีที่ดีมากที่สุดนะคะของ JIFU ที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตการยอดขายอะไรต่างๆ ถือเป็นปีที่ดีที่สุดของ JIFU ค่ะ 2024
And that set us up to have an amazing 2025, where again, we're experiencing the greatest growth we've ever experienced.
แล้วก็ปี 2025 นะคะ ก็กำลังก้าวเข้าสู่ปีอีกปีหนึ่งที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
And I can tell you that I expect Thailand to lead a lot of our growth around the world right here in this market.
แล้วก็คุณคายนะคะหวังว่าประเทศไทยนะคะจะเป็นประเทศที่นำยอดขายเข้ามาสู่ JIFU เป็นประเทศที่เป็นที่หนึ่งนะคะในทั่วโลกตอนนี้ค่ะ
We're a huge believer in this market and in the people of Thailand. We love this market, we love the Thai people, and we really believe in it.
พวกเรานะคะรักประเทศไทยแล้วก็หวังว่าประเทศไทยจะนำยอดขายเข้ามา แล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะนำยอดขายเข้ามาให้ JIFU ค่ะ
As you can see, we've already made a big investment here. We're going to continue to make even a bigger investment into this market.
อย่างที่พวกเราเห็นตอนนี้นะคะ ว่าตอนนี้เราได้ลงทุนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นการ invest เยอะแยะมากมายเลยที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะทำแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆค่ะ
Most important is for us to do it the right way. We believe in doing things legally, ethically, and correct as a company.
แล้วก็พวกเราสิ่งที่พวกเราตั้งมั่นนะคะ แล้วก็จุดมุ่งหมายของพวกเราก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ เราทำอย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ
So again, we're excited to be here as a company.
แล้วก็พวกเราตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่จะได้มาอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้ค่ะ
Yeah, so again, we come here with what we believe are amazing products that have science around them, that have results that come with those products. So for us, our products are the most important thing.
ก็นอกจากออฟฟิศเมื่อกี้เนาะที่สวยงามแล้วนะคะ สิ่งที่เรานำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็คือเรื่องของ Product ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ มี Science นะคะ มีวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ มีอะไรต่างๆ มากมายให้พวกเราได้เล่นกันนะคะ นอกจากออฟฟิศแล้วเรื่องของผลิตภัณฑ์ค่ะ
And I think that has resonated with the people, that they try the products, they like the products, and we want a lot of customers here in this market.
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราส่งต่อให้กับลูกค้านะคะ เราต้องการลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะนำ Product ของเรานะคะออกไปค่ะ
And the products we have is just the beginning. We have many more exciting products that are going to be coming in the next 2 to 3 months.
สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ส่วนน้อยๆเท่านั้นนะคะ เรากำลังนำผลิตภัณฑ์เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะใน JIFU ของเราค่ะ
I've actually had the privilege of working in these markets for over 20 years.
เขาทำงานนะคะในวงการนี้มา 20 ปีนะคะ
So I know this market's well, and again, I love coming to Thailand. It was a 24-hour flight total for me to get here from the United States.
ก็ถึงแม้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เขารักแล้วก็ชอบที่จะเข้ามาทำงานมากๆเลยนะคะ การบินมาที่นี่นะคะ 24 ชั่วโมง แต่ว่าก็อยากที่จะมาบ่อยๆอยากมาเจอพวกเราทุกคนค่ะ
But it's always well worth that 24 hours once you get here.
ค่ะ ก็บอกว่าถึงแม้จะบินมาไกลมาก 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเป็นการบินที่ถึงแม้จะยาวแต่ว่าคุ้มค่ากับการมาค่ะ
Yes, so right now we're in the process, we're doing business in actually over 100 countries around the world.
ก็ตอนนี้นะคะเราทำธุรกิจทั้งหมดมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลกค่ะ
We're experiencing incredible growth in Europe, United States, Latin America.
ก็เราตอนนี้กำลังคาดหวังนะคะเซลล์นะคะ นอกจากจะมีที่ยุโรปนะคะ อเมริกาค่ะ
And these are the latest markets now that we're focused on, and really this is our top focus, is the Southeast Asia markets.
Southeast Asia ตอนนี้นะคะเป็น top priority ของเขาก็คือเป็นmarket ที่กำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้ที่สุดนะคะในเอเชียของเรา ค่ะ
So you'll see us expand into Indonesia, Philippines, Thailand, Malaysia, all throughout the Southeast Asia markets.
ค่ะพวกเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีการขยายตลาดเยอะแยะมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์มาเลเซียนะคะ แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยของเรา
Yeah, so again, I can just tell you this, that my background, I'm an accountant is how I started my career. And so I very much like to do things the right way. And we're coming here doing it the right way, doing it legally. We're a profitable company. We're a financially strong company. And we're building this for the long term. We're not coming to Thailand just to be here for a couple months and leave. We're building this for the long term.
ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณคายนะคะ ก็ทำงานทางด้านของการเงินนะคะ finance มา เพราะฉะนั้นการที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะ คุณคายต้องการทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะ ถูกกฎหมายทุกอย่างที่เข้ามาจะต้องผ่านกระบวนการในประเทศไทยทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เราอยู่ที่นี่ไม่เพียงแต่ในระยะเวลาสั้นๆ เราจะวางแผนนะคะ อยู่ที่นี่ในระยะยาว เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะมั่นใจได้อย่างแน่นอนเนาะว่าเราอยู่ที่นี่ถูกที่ถูกเวลาแล้วค่ะ Yeah.
Yeah, so again, we have amazing customers and amazing people already part of this company that I really believe in. And I'm so, so excited to be partnered with so many great people here.
ก็น่าต้องได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามี manpower นะคะ มีคนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ มีกำลังอยู่ที่นี่แล้ว เชื่อแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยนะคะ จะเข้าไปติด ranking แน่นอน
And again, the most important thing for me is to bring amazing products here that people love, people want to take and see results.
สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณคายแล้วนะคะ ก็คือการนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเข้ามาในตลาดเนาะเพื่อที่จะได้นำไปแจกจ่ายไปขยายนะคะในประเทศไทยค่ะ
And build a huge customer base here.
แล้วก็สร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงและแข็งแรงและยิ่งใหญ่ในประเทศไทยค่ะ